หายแล้วเหรอ
เฮ้ยสายหาละ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะฮะ เป็นทีมชมรม Northern Trial Club หรือว่าชมรมมอเตอร์ไซค์ไต่เขาแห่งภาคเหนือ วันนี้พวกเขาเหล่านั้นนะครับ จะมาทำความตื่นเต้นให้ท่านโดยการ จัดการแข่งขัน ในรอบสุดท้ายประจำปีนี้นะครับ เป็นการชิงแชมป์ของ Northern Trial Club ในสายภาคเหนือนะครับ ผม พิธีกร จากสันทริอันมาสเตอร์ จะขอแนะนำบุคคลต่างๆ และเหล่าบรรดาม้าศึกที่ใช้ในการขับขี่ครั้งนี้นะครับตามผมมาเลยครับ เหล่าบรรดา ที่ขับรถจักรยานยนต์ ที แอล อาร์ สองร้อยนะครับเครื่องยนต์สี่จังหวะ เขาคือ อะไรนะ คุณสมจันทร์บุญเที่ยงนะครับวันนี้มีความพร้อมขนาดไหนครับ นะครับ สำหรับต่อมานะครับเป็นน้องใหม่ไฟแรงนะครับ ชื่ออะไรครับ วิชัยหน้าเชียงใหม่ครับ เขาผู้นี้ขับรถ ที เอ็ม นะครับสองร้อย ซึ่งได้รับการบริไฟตกแต่งมาแล้วนะครับในสนามนี้เราคิดว่าเขาก็คงจะเป็นดาวรุ่ง ซึ่งจะพุ่งแรงเช่นกันนะครับ สำหรับมือเก่ามั่งไม่ใหม่มั่งต่อมานะครับ เป็นรถจักรยานยนต์นะครับ ที แอล เอ็ม สองร้อยยี่สิบนะครับ เป็นหนึ่งใน generation ของรถไต่เขานะครับ ขอทราบนามนะครับ
ประสิทธิ์ครับ
คุณประสิทธิ์นะครับสนามนี้มั่นใจแค่ไหนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับ ทีมงานเราก็มาท่านมาพบกับนะครับ คุณ คุณสิริชัยนะครับสนามนี้เขาควบขับอาชา ที เอ็ม สองร้อยสี่สิบนะครับ เอช อาร์ ซี หวังว่าสนามนี้เขาคงไม่ทำให้ ทางบ้านผิดหวังนะครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับ คือคุณธีรศักดิ์นะครับ ควบกับ ที อาร์ สองร้อยห้าสิบนะครับคันนี้แต่ง modify มาจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับ สำหรับนี้คุณธีรศักดิ์ แต่งทั้งชุดใหม่เสื้อใหม่และกางเกงใหม่ด้วยนะครับหวังว่าสนามนี้ก็คงได้อะไรใหม่ๆกลับไปนะครับโชคดีครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับ หนุ่มยิ้มยากคนนี้นะครับ ขับรถที่ค่อนข้างจะอยู่ในยุคเก่ากึกแต่ว่าคนขับก็ใหม่นะครับ ที อาร์ สองร้อยนะครับคุณ เกษมครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับ เป็น ที อาร์ สองร้อยนะครับได้รับการตกแต่ง modify ถังน้ำมันอุปกรณ์ต่างๆมาคุณอะไรครับ คุณปอินครับ อ่าเป็นน้องใหม่นะฮะแต่ใหม่มั่งเก่ามั่งนะครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับคือท่านประธานนะครับประธานชมรม อาอาจารย์มนูผู้พนิจเจริญกุลนะครับสนามนี้ไม่พูดไม่จานะครับแต่หวังว่าจะได้เบอร์หนึ่งเหมือนกับที่เสื้อออกหน้าอกนะครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับ ที วาย สองร้อยห้าสิบ Yamaha นะครับอันนี้เราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นตัวหลงฝูงหน่อยแต่ว่ารถรุ่นนี้มีประสิทธิภาพดี คุณอะไรครับ
วิชัยครับ
คุณวิชัยนะครับ คิดว่ายังไงครับในการแข่งขันครั้งนี้ผมไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่
สบายมาก
อ่าสบายมากนะครับฟังให้ดีนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านต่อไปนะครับ ก็คือคุณวิเชียรนะครับในสนามนี้เขาควบขับอาชา สองร้อยสี่สิบ ที แอล เอ็ม นะครับ เอช อาร์ ซี นั่นเองเราจะมาดูกันว่าเขากับ สองร้อยสิบ ตัวอื่นจะ มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับในทำที่สนามนี้ระเบิดได้ครับ รถยุโรปคันแรกที่มีในชมรมนะครับ Fantic สองร้อยสิบ Professional คุณเกิดนะครับ สนามนี้ก็เช่นกันนะครับเมื่อวานได้ข่าวว่าไปเมาเบียร์มาแต่สนามนี้รับรองได้ว่าไม่เมาแน่นอน ท่านต่อไปนะครับ จะว่ากันไป เก่งมั่งไม่เก่งมั่งแต่ส่วนใหญ่แล้ว เก่งทุกทีเก่งกับเพลงเจอกันนะครับไม่เป็นไรคุณป่านะครับ สนามนี้ขับ บีต้า สองร้อยหกสิบนะครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับคือ คุณหน่อยนะครับ สนามนี้ขับ ที เอ็ม สองร้อยยี่สิบตัวเก่าเล่ายี่ห้อแต่เจ้าของบอกว่าคุ้นมือที่สุดครับเอาละครับต่อไปนี้เราจะนำพาท่านผู้ชม มาลองชัยกันนะครับขึ้นมา ได้นะฮะลองสุดท้ายคือคุณประสงค์นะครับ ครับ ที เอ็ม สองร้อยยี่สิบ Modification นะครับสำหรับท่านนี้เป็นน้องที่ค่อนข้างเก่านะครับแต่วันนี้ฝีมือมาใหม่ครับ ทุกคนมักจะนึกถึงอันดับบ๊วยแต่ปรากฏว่าทุกทีบ๊วยนี่แหละมักจะมาแรงนะครับ คุณวิสิตนะครับ ในสนามนี้ขับสองร้อย สี่สิบนะฮะ Modification เอช อาร์ ซี หวังว่า หมายเลขสุดท้ายคงจะนำโชคมาให้นะครับขอทุกคนโชคดีครับต่อจากกันแล้วทันทีครับ มา การขึ้นที่สูงชันนะฮะ ขอให้ทุกคนนักแข่งทุกคนเข้าใจด้วยว่า เราจะต้องนำรถมายังที่จุดสตาร์ท นะครับแล้วขับขึ้น มาในบริเวณที่มีจุดแดงและน้ำเงินขวางอยู่ห้ามออกนอกบริเวณนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นการผิดกติกา เราจะบังคับพื้นที่นี้ เพื่อให้ท่านได้ขับขี่เฉพาะในจุดนี้ขึ้นมาเท่านั้น สำหรับเมื่อท่านผ่านขึ้นมาบนนี้แล้วนะฮะ เราจะมีเราจะให้สิทธิ์ทุกท่านสามารถวนก็ได้ หรือจะทำยังไงก็ได้ บริเวณด้านบนนี้ อย่าให้ออกเฉพาะป้ายนี้นะฮะที่บังคับไว้ นะครับ
แล้วแล้วว่าแล้วว่าแล้วงงๆเลย
เอาฟังให้ดีนะครับหลังจากจุดที่หนึ่งมาแล้วนะฮะผ่านมานะครับเดินตามมาที่นี่ จุดที่สอง ที่มีต้นไม้นะฮะอยู่ซ้ายและขวามือของผมนี้เป็นจุดที่ท่านจะต้องนำรถลงนะครับ โดยไม่นำเท้าแตะพื้น ตามกติกาที่ว่าไว้นะครับ เราขอทบทวนกติกาอีกหนึ่งครั้งนะครับ
อันนี้มันมีสองซอกนะ
กติกาในการแข่งขันทริอัลครั้งนี้นะครับ
ซอกโอ้โห นี่นะวันนี้
ท่านเอาเท้าแตะพื้นหนึ่งครั้งถือว่าเสียหนึ่งคะแนน
เดี๋ยวขึ้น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 นี้ ขึ้นนี้เรา
สองครั้งถือว่าเสียสองคะแนน
ขึ้นนี่เหรอขึ้นนี่ก็ขึ้นเพ
สามครั้งถือว่าเสียสามคะแนน
แดงนี่เป็น
ถ้าท่านล้ม
แดงขวาแดงขวา
ไม่สามารถผ่านไปได้
ขึ้นนี่
หรือว่าเข็นนำรถผ่านไปได้
นี่นี่เบน
นะฮะ เราจะให้ท่านเสียห้าคะแนนนะครับในครั้งนี้ สำหรับทุกท่านคงเข้าใจดีนะครับต่อไปนี้การแข่งขันใน section ที่หนึ่งเริ่มขึ้นได้นะครับ
อันนั้นมันใจ
ไปได้ กรรมการให้คะแนนเตรียมตัว โอ้โหโอ้เก่งเว้ยขนาดเกียร์เดียวนะเนี่ย อ๋อ สนามนี้ยากเนอะ ขอให้ทุกท่านมือสังวรนะครับตามครับ ไป ระวังต่อ อ่าเอาครับยูเทิร์น ไหวไหม โอ้โห ประเดิมชัยไปแล้วหนึ่งคน เกียร์ ไม่ต้องถ่ายมากก็ได้นะ ถ่ายไม่กี่
เลี้ยวได้เลี้ยวได้หรอบแล้ว พูดหลอบมั้ง เลี้ยวได้อะ
เอาคันต่อไป เข้าสนามหนึ่งก่อนเลยอ่ะ เนี่ยมีตรงเนี้ยที่เรายอมให้ไปกว้างหน่อย
ต้องผ่าน
ดูป้ายสิดูป้าย เอออย่างนั้นลงไปเลย ไปเลย ไม่เก็ตบอกแล้วช้าๆไม่มีเก็ตนะ
ให้มันวางหาเนี่ย
หนึ่ง
สี่อ่ะ ลงเลยไปนี่เก็บเลย
เอาท่านต่อไป เอาขอคน จะได้ประท้วงนะครับสนามหน้าจะต้องยากเรื่อยๆนะครับ ต่อไปต่อไป หนึ่ง
เอ็น
ต่อไป
ไม่ต้องถ่ายมากนะ
อีไก่เลย เอาคนไหนขับแล้วช่วยไปจับหน่อย ผมจะถ่ายรูปไปลงเสือ ไอ้จ่าจับเห็นไหมมันก็ได้ทำครับ
นึกว่าหมดแล้ว
ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ยิงผิด
เห็นป่ะ
คนรู้เท่ากันละอย่าบอกให้อย่าบอก
หน้ากล้องมานะ
พยายามอย่าบอกกันนะฮะ บอกใครเขา เห็นไหม
ไม่ถ้าจับเมื่อไหร่ถือว่าเสียห้า
ไปหน้าไอ้หน่อยนี่ลงสวยชอบถ่ายรูปนี่แต่ข่าวว่าคนที่ลงสวยสาม ห้าเหรอ
ขึ้นมาแต่
ไม่ใช่สามเหรอ ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ก็บอกแล้วถ้าจับห้าก็ล้อนี่มันอยู่หลุมนี่แฟน
ถ้าจับเสียห้า ไอ้หน่อยมันลงช้าชอบมันตรงนี้แหละ
ไปเลยหน่อยรูดไปเลย
ไม่ต้องกลัวหรอกขาลงเนี่ยปล่อยไปเลยอ้าวต่อไป ตัดสินคะแนนช่วยดูนะครับ สองให้ความเป็นธรรมด้วย
เย็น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 
เย็นไว้ ช้าช่างมันให้รอด จำไว้เลยช้าช่างมัน ห้า ห้าใช่ไหมขึ้นได้ไหมอ้าวต่อมา วันติก
โอ้พูดแหงทำไม โอ้ท่าสันชัย
น่าสนใจเลยนะ
แสดงท่าสันชัยเลย ขนาดได้ท่าสันชัยนะเนี่ย
อ่า เอาป้ายเดี๋ยวเอาป้ายก่อน ตรง